ดวงชะตารายวัน วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการทบทวนแผนงาน และใช้สติปัญญาในการจัดการ ดาวพฤหัสบดี หรือดาวประจำตัว อาจโคจรพัก หรือถอยหลังในช่วงนี้ทำให้การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อาจต้องใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษ แต่วันนี้เป็นวันธงชัยจึงเหมาะอย่างยิ่งกับการแก้ไขปัญหาเก่า หรือรื้อฟื้นโปรเจกต์ที่เคยพับเก็บไป ผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจจะให้การสนับสนุนคุณ การงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา กฎหมาย หรือการให้คำปรึกษาจะโดดเด่นมาก มีโอกาสในการนำเสนอผลงานที่ใช้ความรู้และประสบการณ์ และจะได้รับการยอมรับ หากมีการสอบสัมภาษณ์ ให้เน้นย้ำถึงประสบการณ์และความสุขุมของคุณ การติดต่อประสานงานกับผู้ใหญ่จะราบรื่น แต่การเริ่มโปรเจกต์ใหม่เอม อาจต้องชะลอเพื่อดูรายละเอียดให้ชัดเจนก่อน การเงินอยู่ในเกณฑ์มั่นคง มีรายรับเข้ามาสม่ำเสมอ อาจได้รับผลประโยชน์ หรือเงินปันผลจากการลงทุนระยะยาวที่ทำไว้ การเจรจาด้านการเงินที่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือจะประสบความสำเร็จ ไม่เหมาะกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการเสี่ยงโชค ความรัก คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่มีวุฒิภาวะสูงกว่า อาจเป็นคนที่มีตำแหน่งการงานดี หรือเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่น คนที่เข้ามามีแนวโน้มจริงจัง และมองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคงระยะยาว หากแอบชอบใครอยู่ การแสดงออกถึงความจริงใจ และสติปัญญาของคุณจะดึงดูดเขาได้ดี คนมีคู่ ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์มั่นคงมาก มีความเข้าใจกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ อาจมีการพูดคุยกันเรื่องการวางแผนอนาคต การศึกษาของบุตร หรือการลงทุนร่วมกัน ควรมั่นคงในความรัก และเติมความหวานให้กันบ้าง อย่าใช้เหตุผลมากจนเกินไป สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรง แต่อาจมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย หรือออฟฟิศซินโดรม จากการทำงานหนักหรือนั่งนานๆ สุขภาพใจสงบ มั่นคง ไม่หวั่นไหวง่าย แต่อาจมีเรื่องให้คิดมากหรือกังวล เกี่ยวกับภาระหน้าที่บ้าง แต่ก็จัดการได้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความยึดติดในหลักการ หรือความล่าช้าที่เกิดจากความรอบคอบมากเกินไป บางครั้งโอกาสดีๆ ก็ต้องการความรวดเร็วในการตัดสินใจ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ผสมผสานประสบการณ์กับความคิดสร้างสรรค์ และความกล้าตัดสินใจ อย่ากลัวที่จะปรับเปลี่ยนแผนเดิม หากสถานการณ์เอื้ออำนวย การเงิน หากมีแผนลงทุนอยู่แล้ว วันนี้เหมาะที่จะลงมือ แต่หากเป็นแผนใหม่ ให้ใช้เวลาศึกษาข้อมูลอีกสักนิด ความรัก ลดความเป็นครู หรือผู้สอนลงบ้างในความสัมพันธ์ และเพิ่มความเป็นคนรักที่อ่อนโยนให้มากขึ้น